สำหรับ Minecraft กับ Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ map นี้เราจะมาเล่น map พีระมิดเขาวงกตนะ แป๊บหนึ่งโอเค โอ้เป็นครีเอทีฟบอลเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น block launcher ก่อน block launcher โอเค นี่ไม่ได้จะมีความโกงกับวัฒนาโกงอะไรครับแค่จะเปลี่ยนปุ๊บโอเค ได้ละฮ่า พีระมิดใช่ไหม โอเคครับ มีให้สองทางครับขวาซ้ายร้ายดีเราจะไปขวา ขวาซ้ายร้ายดี เอ้ยถูกปะขวาร้าย ซ้ายดี แต่ตอนนี้เฮ้ยตัวบ้าอะไรวะ แกแกแกฆ่าเพื่อนข้าแกต้องตาย เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมันตีเราไม่ได้ครับ มันอ่อนไงฮะ
ช่วยยายถือมาลงกิน
ดูครับมัน drop อะไร
น้ำไปเลย
พ่อแม่พี่น้องครับดูมัน drop ดิ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหลงอ่ะ เว้ย จะมาฆ่าข้าเหรอจะมาฆ่าเหรอเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงเอาไงเอา เอาไงอ่ะดีก่อนครับก่อนที่มันจะมาลุมเรา โอเคฮัลโหล
เดี๋ยวมาได้ไหมขออาบน้ำก่อน
มันมีอะไรกันเนี่ย
ก็ก็ไม่ไม่รีบเลยไอ้ที่รีบ
ไม่เก็บของ
ไม่ว่าขออาบน้ำก่อนไง
โอเค ก็ไปต่อกันเลย
เดี๋ยวสักพักนึงค่อยมา
อะไรกัน มีบัคเคขุด ขุด ผมในชีวิตก็มีคำแค่คำว่าขุด แล้วก็เฮ้ย โอ้พีระมิดใหญ่จังเลยไม่อยากเล่นเลยอะ เล่นอันเล็กแหละ แล้วมันมีป้ายบอกอะมันบอกให้ไปทางนี้ใช่ปะ ถูกปะเนี่ย เดี๋ยว ซอมบี้พิกเจ้าอยู่ไหนข้าอยากฆ่าเจ้า โอ้ยแบบนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มหลงแล้วละ มีอะไรไม่มี อะไรวะ กดสิเออ เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาก่อนนะลงหมัดไว้ ครับ อยากรู้มันจะรู้ไหม เอาแกไปนำทางเลย เอามันไม่นำอ่ะโอเคเรานำมันเอง ไอเป็นไรวะ เตะหน้าคว่ำเลย เออแกไปทางไหนมันไปทางไหนฮะ เฮ้ยมันรู้ทางครับ มันรู้ มันรู้ตามมันว่ะ
มาพบกันเช่นเคยครับ
อุ้ยสีว่าผิด
สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
เอาไว้ เอาไว้เอาไว้มันพองแล้ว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 
วันนี้วันพฤหัสบดีครับวันที่เก้าเมษายนแล้ววันพฤหัสบดีแล้ว
แบตหมดแล้วแบตหมดแล้วแบตหมดแล้ว
นะครับชุดแรกวันนี้ติดค้างไว้เมื่อวาน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย แบตหมดแล้ว
ได้บอกไปแล้วนะครับก็มีข้าวลงราคาครับเพลงแรกครับรุ่งเรืองดาวสุรินทร์ครับ
นี่ไอ้บ้า ไปเลยนำทานเจ้าเป็นผู้ที่ล้ำเลิศฉลาดเงือกง่อย
ครับน้ำตาเมียหลวงครับ
มันไม่ฉลาดเลยครับมันไม่เงือกง่อยอ่ะ
จากของศรีวรนุช
เอาไง
ครับแล้วก็ที่จบไปครับรักอันตรายครับขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ด
เฮ้ย หลับเนื้อทำไมวะ โอเคครับ สำหรับ เอ่มสำหรับแมปนี้คงต้องขอตัวลาไปเท่านี้นะครับ
ครับนี่ติดค้างไว้เมื่อวานนะครับ ครับเมื่อวานตอนท้ายก็ลืมดูเวลาไป
ฝากกดไลค์และ subscribe ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด subscribe จะบอก subscribe สองรอบทำไม
นะครับก็รักกันฟังไปเรื่อยเลย ครับ
โอเค ก็แบบนี้
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับติดตามรับฟังรายการย้อนอดีตเพลงดังกันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ก็เดี๋ยว โอเคแบบนี้ก็ ขอจบลงแค่นี้แนะนำเพื่อนๆให้รู้จักผมด้วยแล้วใครรู้
ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็ย้ายไปฟังกันในช่วงดึกๆครับเที่ยงคืนถึงตีสี่
จะบอกรูปโปรไฟล์ไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย
สอง